ให้สร้างไปไปกบได้เรือนเสียึ้นติดวิธีวิธันในการติดจะเลยว่าพลาด งานนี้เฮ็ดเท่าใดก็เฮ็ดทังเพงบ่แล้วบ่จบบ่ได้เนาะพาสุนิทเท่าใดนี่วะแม่นคั่นบ่ใส่บ่แต่งแต่ถึงลงมาคือว่าบ่จบบ่จบงานนี้น่ะมันบ่แล้วต้องใส่แต่ทังลงมาเปเียฮ็ดจัวแล้วบ่อื่นก็มุ่งได้เด้อนะถ้าสมมุติก็สิมีหม่องยืนถ้าซี่แม่เออถ้าลงมาได้ได้บุกเวียออกมาพ่นอือบ่ได้ทามือซํานีพ่นมีมีมมีมีมพ่นอยู่บ่ ถังลมก็มีอยู่บ่ถังลมลมพ่นสีนะเครื่องพ่นเด้อบ่มีก็เห็นอยู่นีด่ดน้ําอินนะเสียอินนี่เด้อง่เนติดลังคาผู้อื่น

วิวเงียบเแดงมื่อนี้ว่ามีพ้นมื่อนี้มิตตแลดแนมไปกับมิตตผู้อ้อมขางอ้อมบ้าน ปูนจะแหงติดทั้งแล้เนี่ยอ

เราขัวกันนยเพือนใชครับมาจัดการออย่างกี้าัวกันเรก็แค่สร้างชินะ